สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันพุธที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางก็มาทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับสายรูดนะครับเน้นให้รูดอยู่ที่0กับ2นะครับก็เข้ากัน3หน่อยเลยทีเดียวนะครับก็เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ05นะครับสำหรับ0สำหรับ2ก็มา27นะครับในรอบพิเศษแล้วก็มา22ในรอบ VIP นะครับ สำหรับวันนี้ก็ แอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่แอดมินได้มานะครับ เลขเด่นที่แอดมินได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด5กับ7นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ5ก็จะมี05นะครับ51 56 58นะครับสำหรับ7ก็จะมี07 71 72 73นะครับสำหรับ3ตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่057 437 805นะครับแล้วก็056นะครับแล้วก็076นะครับสำหรับ3ตัวสำหรับเบิ้ลก็จะมี5 7 7 2 2 6 6นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวัน พุธนะครับที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ